เอาครับมาชมกิจกรรม G-Folk Football กันต่อนะฮะตอนนี้ครับหลังจากที่ผ่านไปแล้ว2 quarter นะฮะ สันต้นม่วงนำหนองเล็งทรายไป1-0ตอนนี้ให้สันต้นม่วงพัก สักเล็กน้อยก่อนนะฮะ เราก็มีจัด quarter นี้ให้สำหรับสมาชิกหนองเล็งทรายที่มาทีหลัง ได้ลงไปเล่นสนุกกันด้วยนะฮะ ก็เท่ากับว่าตอนนี้ครับ หนองเล็งทราย2ทีมเล่นด้วยกันนะฮะ เด็กๆหลายคนก็ตั้งใจมาซ้อมมาเล่นนะก็ ให้ ลงไปเล่นสนุกด้วยกันนะ โอ้โห 1-0นี่ฮะคละกันไปนะฮะ12 ปี 10 ปี 8 ปีได้ลงเล่นหมดนะ เป็นไงม่วนเนาะ
มันห่อครู
<laughs> ฮะ
ห่อคอมาเล่นบ่อยครู
นั่นแหละ หลายคนก็ไม่สบายนะแต่ก็ อยากจะมาซ้อมกันนะ โอ้โห นี่ต้องขอขอบคุณโค้ชเก่งนะฮะ ก็เป็นโค้ชผู้ฝึกสอน STM Academy แล้วก็ มาฝึกสอนให้กับหนองเล็งทรายเราด้วยนะฮะ
จะหาถุงหมอ ป้องกองหลังแต่นะเด้อ
เดี๋ยวสิ้นปีนี้ปีใหม่นี้นะคงจะมีแมตช์พิเศษจัดให้เด็กๆได้สนุกกันสักแมตช์หนึ่งนะฮะเดี๋ยวต้องคอยติดตามดูกันต่อไปนะ
ทำไมบดพัดไทยอันนี้เลย
โชหวยเรียกบอลหน่อยโชหวย โชหวยเรียกบอลหน่อย
โอ้ลูกนี้ สำหรับกิจกรรม G-Folk Football ก็เรา เริ่มตั้งต้นได้ไม่นานมานี้เองนะฮะยังไม่ได้จัดรูปแบบ เต็มร้อยสักเท่าไหร่นะแต่ดูจากการโอ้โหมาร่วมกิจกรรมของสมาชิกแล้ว นี่ฮะถือว่าประสบความสำเร็จครับ
แตะหนึ่งที่แตะหนึ่งที่ฟูฉีกบอลฟูฉีกบอล ฟูทำทางฟูทำทางฟูทำทางหน่อย ได้อยู่ได้อยู่
โอ้โห โอ้ยมาขายมาขาย <laughs> โก้นี่มาขายนะ ใครจะมาลักซื้อตัวผมได้นะ
ค่าตัวขึ้นแล้ว
ค่าตั๋วขึ้นแล้วนะครับ
หัวเลยอ่ะ
นี่สุดยอดอะ สำหรับน้องตินครับนี่โอ้โห ใจมาก่อนนะฮะ ผู้รักษาประตูนี่คือต้องไม่กลัวบอลนะฮะ เอากลับแล้วเหรอ อ๋อครับ
โอ้นี่นายไปบอกกันไม่ปี
ทำทางนุ่นต้องวิ่งทำทางนุ่นต้องวิ่งทำทาง
อือหือ
นุ่นพุ่งไปนุ่นพุ่งไป
<laughs> บวกกัน เจ็บเจ็บเจ็บ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
เจ็บจริงนะ พยายามเข้าบอลค่อยๆ
เดี๋ยวลุกก่อนลุก
เอาใครเป็นหมอนวดเร็วๆ
<laughs>
ถ้า ฟุตบอลโดนอย่างเงี้ยอีกวันหนึ่งไข่จะแข็งแรงขึ้น มันเป็นอย่างนั้น
โอเค ลุกนั่งกันไปก็นั่งกัน โอเคมานั่งข้างสนามก่อนแล้ว <laughs> โอเค นั่งก่อน โอเคใครจะลงแตนคน ใครลงแตนคน มาเลย อยู่ฝั่งนู้น พักก่อนพักก่อน ดีละดีละเยี่ยมมาก
ฟูฟูฟู
เป็นปกตินะฮะธรรมดาสำหรับการเล่นฟุตบอลครับการกระทบกระทั่งนะ ต้องเรียนรู้เซฟตัวเองด้วยนะ
ฟูพุ่งขึ้นมาฟูพุ่งขึ้นมาฟูพุ่งขึ้นมาแตะหนึ่งที ฟูพุ่งขึ้นไปฟูพุ่งฟูพุ่งขึ้นไป ค่อยๆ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 ฟูเพื่อนเรียกแล้วฟู แยกออกแยกออกไม่เป็นไร โชกุนได้บอลกี่ครั้งแล้วโชกุน
ลูกนี้ แหมวันนี้แต่ละคนนี่ร่างกายไม่เต็มร้อยกันสักคนนะ อากาศ 2-3 วันนี้เปลี่ยนเร็วมากครับ เย็นลงอย่างกระทันหันนะ เป็นไข้กันซะส่วนใหญ่ทั้งโค้ชทั้งนักกีฬาครับ
ฟูเรียกบอล ฟูฟูฟูเรียกบอลอยู่นิ่ง กับฟูว่างกับฟูว่าง เรียกบอลเรียกบอลอย่าอยู่นิ่งอย่าอยู่นิ่ง ว่างต้องเรียกบอล ฟูฟูพุ่งขึ้นมาฟูพุ่งขึ้นมาฟูฟูพุ่งขึ้นไป
ไอพีตัวตึง พี่มันเล่นเองไอ้พี่กล้าเข้ามันเนาะ
ฟูมาหาเพื่อนฟูพุ่งขึ้นมาฟูฟูฟู ก็ไปรอยิงฟู หาที่ว่างฟู ฟูฟูหาที่ว่างหาที่ว่าง อย่าไปอยู่หลังเขากับฟูได้ยิงเหรอ
นี่ฮะดูผู้รักษาประตูเรายืน
แตะหนึ่งดิ
ซะก่อนนะแม่เต็มประตูเลยทีเดียว
ได้อยู่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร หลังว่างหลังว่างทิ่มให้เพื่อนหลังเลย ฟูฟูฟูเรียกบอลฟู ฟูฟูพุ่งมาฟู แตะหนึ่งที่มองหาเพื่อนมองหาเพื่อนมองหาเพื่อน
โอ้ยลูกนี้ <laughs> โอ้โหมันโด่งไปนะเรียบร้อยครับ <laughs> เอาละครับแม่ อีก1 นาทีครับ แม่
สู้ได้สู้ได้
นี่เป็นถือว่าเป็นแมตช์ขั้น เวลานะฮะ เดี๋ยวต้องมารอดู อีก2 quarter ของ สันต้นม่วงนะฮะ สกอร์ 1-0 อยู่นะสำหรับสันต้นม่วงกับหนองเล็งทรายสำหรับ quarter นี้นี่ถือว่าเป็นให้เด็กๆเล่นกันนะฮะ
เพื่อนไปคุณแล้ว ฟูเรียกบอล แตะหนึ่งที
แน่ลูกเลียดแบบนี้ไม่ได้กินเขาแล้วฮะ
หมดเวลาการแข่งขัน
หมดเวลาครับ สันต้นม่วงลงต่อไหมครับ สันต้นม่วงลงต่อไหม โอเค
มาลงมาเลยเร็วกระจายกันสิเร็ว
เข้าไปทำบ้องกัน